หิมะตกค่ะว่าแล้วมื้อวานเนี่ยอากาศมันนั่นติดลบหลายค่ะ อากาศมันติดลบหลาย หิมะตกยามมื้อคืนเลยแต่ว่าหั้นตกบ่หลายดอกค่ะ ตกพอได้พื้นขาวโพลนซื่อ อันหิมะตกส่ำนี้เด็กน้อยก็อยากออกมาเล่นข้างนอก แม่หนาวปานใดแม่อั่นบ่สำบายปานใดก็ได้พาลูกออกมาค่ะย่างเล่นข้างนอกกันผู้ลางคนท่าเตรียมท่าสิหลับไปเลยเด้อค่ะ ดูนะ เฮ้ยเขาเอาหิมะมาใส่ลูกเหรอ
Boom.
ใคร
Boom.
พี่ภูมิ อ๋อ พี่ภูมิทำลูกเหรอ โอ้ยพี่ภูมิใจร้ายแท้ เอาหิมะมาใส่คนรอ อ่ะนอนซะลูก เอเอซะ อืม อืม โดนแก้มเลยทีเนี้ย แก้มแดงฝรั่งเด้ <laughs> พี่ภูมิ พี่เพชร เพชร เพชร ภูมิ นั่นเธอสิไปใส่มาใส่ มามาลูกมาหิมะแค่นี้ไม่เล่นกันหรอก เพชร
Vänta. Utan, är du utan cello?
กะสิแม่น่ะตัวบ่เห็นหมาอยู่น้ำกะสิอูตันน่ะตัว เพชรไม่ไปใช่ไหม เออเขาเอาหิมะมาใส่เพิ่นซอ ไปลูกไป
Utan! Ja, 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 ja.
เมืองความใจดีของอายไงนางเพชรสี่เมื่อยยางอายกับแบกน้อง อัน อันนี้จะเป็นต้นนั้นต้นคริสต์มาสสดค่ะ ต้นนั้นต้นไม้จริง ซุ้มที่เขาเจ้าปลูกขายเขาเจ้าก็สมมติพิงไว้จังซี่ล่ะค่ะข้างหางสินะ
Mamma! Mamma, Axel kan bära min pappa.
เออ แต่ว่าเพราะว่าบางเฮือนเขาเจ้าก็สิใส่อันต้นไม้จริงอะค่ะ ต้นไม้จริง คนขายเขาสิเป็นเจ้าของสวนเขาก็สิมีป่าปลูกอันนี้ขาย ปลูกอันต้นคริสต์มาสขาย อันแม่ปลูกเคยซื้อมาใส่บ้านอยู่เทื่อนึงค่ะ แต่ว่าอัน
ก็มีต้นคริสต์มาสเอาลงมาแล้ว
ยัง <laughs> หลังอันหลังคริสต์มาสแล้วใบมันเริ่มแห้ง โอ้ย เก็บกวาดกันว่าซั่นค่ะ มันร่วง แพงจักหน่อยแพงกว่าต้นไม้ปลอมอยู่ค่ะ กว่าคริสต์มาสปลอมอยู่ ฮอดไซแล้ว ระวังหัวทิ่ม รถด้วยลูกระวังรถ เออเห็ดบาปเห็ดกรรมอายเนาะ เกียร์น้องให้มันหอดแบกเดี๋ยวนั้นนะโอ้
Jag vill, jag vill att det ska vara på din
ระวังรถลูก
Jag
อืม
Jag vet inte.
Det är
<laughs> ก็นั่งดีๆนะนั่งเอียงมันก็หนักข้างตัวเนาะเหียไอ้จอย เดินข้ามไปแล้วๆลูก
Tomten och är
คนเยอะไหมวันนี้วันอาทิตย์ เมื่อวานไม่เท่าไหร่แล้วระวังลูกระวัง
Tre saker från
อ่าถึงที่แล้วพอได้แล้วทีนี้ มาอีกรอบนึงก่อนค่ะแมคโดนัลล์ <laughs>